เปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสีโตโยต้ารถยนต์ในฝัน Toyota Dream Car Art Contest สองพันยี่สิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เดินหน้าเปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสี ซึ่งดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า เชิญชวนเด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในโครงการโตโยต้ารถยนต์ในฝัน Toyota Dream Car Art Contest สองพันยี่สิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน พร้อมโอกาสในการเป็นตัวแทนประเทศไทยชิงรางวัลระดับโลกที่ประเทศญี่ปุ่น ในปีนี้บริษัทได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดในระดับประเทศสำหรับเยาวชนที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของทั้งสามรุ่น และบริษัทจะมอบทุนการศึกษา พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับเยาวชนที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม พร้อมกับการนำผลงานของผู้ชนะเลิศทั้ง เก้า ผลงานส่งเข้าร่วมประกวดในงาน Toyota Dream Car Art Contest ณ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศไทยนับเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วกว่า สี่สิบเจ็ด รางวัล
ปีนี้ การประกวด วาดภาพของเด็ก โตโยต้ารถยนต์ในฝันก็เป็นปีที่ สิบห้า แล้วนะครับ เพื่อจะส่งเสริมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเด็กทั้งโลกนะครับรวมถึงเด็กไทยด้วยก็ขอเชิญชวนให้ เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองคุณครูทั้งหลายนะครับ เวียนมาเป็นปีที่ สิบห้า แล้วก็ ขอเชิญชวนให้ส่งผลงานเข้ามานะครับเพื่อเป็น เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด ไปแข่งขันนะครับไปร่วมกิจกรรมศิลปะกับเด็กทั้งโลกนะครับ ในเรื่องของ จินตนาการ รถยนต์ในฝันนะครับ
อย่าง เกณฑ์ในการที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะมันต้องอย่างไรบ้างคะสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกณฑ์ก็คงจะ เอ่อเป็น สากลทั่วไปนะครับสำหรับยิ่งของเด็กๆในงานศิลปะ ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ต้องมาก่อนนะครับ ความคิดสร้างสรรค์คือความคิดที่แปลกใหม่นะครับ รถยนต์ที่แปลกใหม่นะครับที่สร้างประโยชน์ ที่ไม่ซ้ำกับที่ผ่านมานะครับแล้วก็เกิดประโยชน์กับ โลกกับมนุษย์ นะครับ อันนี้ต่อมาก็เป็นเรื่องของ ความโดดเด่น ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ที่ไม่ไปซ้ำไปลอกใครมา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็เรื่องของทักษะตามตามเกณฑ์ตามระดับ อายุของเด็กทั้งสามระดับครับ
อย่างปีนี้อะค่ะแบ่งเป็นกี่รุ่นคะอาจารย์
ก็สามรุ่นเหมือนเดิมตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
รุ่น รุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นไม่เกินสิบห้าปีครับ ครับปีนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ก็ขอให้ขอเชิญชวนเด็กๆนะครับ คุณครู คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้ ได้ส่งผลงานเข้ามากันเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ เป็นการแสดงออกจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ และก็ทักษะฝีมือ ให้กับ คนอื่นได้ร่วมยินดีร่วมได้ร่วม ในการแสดงออก แล้วก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปสู่ระดับโลกครับ